ให้เข้าใจว่าศาลปกครองก็คล้ายศาลยุติธรรมเนี่ยศาลยุติธรรมพิจารณาคดีแพ่งคดีอาญาศาลปกครองพิจารณาพิพากษาคดีปกครองดังนั้นประการแรกเลยเนี่ยเรื่องที่คนมีปัญหานะฮะฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเนี่ยจะมาฟ้องคดีศาลปกครองเนี่ยหนึ่งเนี่ยเรื่องนั้นถ้าเป็นเรื่องนโยบายเรื่องการเมืองเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง จะต้องเป็นคดีปกครองที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง ผู้ฟ้องต้องเป็นผู้เสียหายต้องเป็นผู้มีสิทธิ์ฟ้องคดีไม่ใช่ว่านักการเมืองฝ่ายค้านจะมาฟ้องคดีไม่ใช่นะฮะแต่ถ้าเป็นคดีปกครองโดยแท้ผู้ฟ้องปฏิบัติตามเงื่อนไขในการฟ้องคดีครบถ้วนเนี่ยมันโดยธรรมชาติฮะ ผู้ฟ้องอยากชนะผู้แพ้ก็อยากให้ศาลยกฟ้องใช่ไหมฮะศาลตัดสินไปทางหนึ่งทางใดเนี่ยมันก็มีคนพอใจกับคนไม่พอใจ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยตัวคู่พิพาทเนี่ยเป็นฝ่ายการเมืองอย่างเนี้ยอย่างเงี้ยศาลก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ในส่วนของศาลปกครองเนี่ยก็พยายามจะทำความเข้าใจภายในศาลปกครองว่าเวลามีคดีพิพาทลักษณะนี้เนี่ยศาลต้องให้ความเชื่อมั่นกับผู้คนว่าศาลเป็นกลาง ศาลไม่ได้ศาลปกครองไม่ได้เป็นศาลเพื่อปกป้องฝ่ายบริหารหรือฝ่ายปกครอง และศาลปกครองก็ไม่ได้ศาลที่จะถูกใช้เป็นเครื่องมือที่คนที่ไม่ไม่ไม่พอใจรัฐบาลก็มาโจมตีรัฐบาลเรื่องต่างศาลเป็นศาลก็ต้องพิจารณาเฉพาะคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลและเป็นคดีปกครองด้วยผู้ฟ้องคดีต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขในการฟ้องคดีคนที่ไม่พอใจการใช้อำนาจหรือการทำการของฝ่ายรัฐบาลอะไรพวกนี้ ร้องเรียนต่อองค์กรตรวจสอบต่างๆได้แต่จะฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ก็เท่าที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองที่จะพิจารณาพิพากษาได้ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นและก็ต้องมีการทำความเข้าใจกันนะครับ แล้วผมตัวผมเองผมก็ไปเชิญชวนนะครับประธานองค์กรอิสระ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยมาลงนามในความร่วมมือแล้วศาลปกครองเนี่ยเป็นศาลพิจารณาคดีพิพากษาผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยท่านรับเรื่องร้องเรียนที่ราษฎรไม่รับความเป็นธรรมลูกค้ากลุ่มเดียวกันราษฎรข้างหนึ่งราชการพิพาทอีกข้างหนึ่ง ถ้าหากว่าเรื่องมาฟ้องศาลเนี่ยท่านต้องเข้าใจว่าศาลไม่ใช่สามารถรับทุกเรื่องได้ก็จะมีที่ไม่อยู่ในอำนาจศาล เมื่อศาลไม่รับคำฟ้องพิจารณาปรากฏว่ากฎหมายของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเรื่องใดที่ศาลพิจารณาอยู่หรือพิจารณาวินิจฉัยไปแล้วเนี่ยรับไม่ได้ผมก็แนะนำนะต่อประธานผู้ตรวจการแผ่นดินไปว่าท่านน่าจะพิจารณาปรับปรุงกฎหมายของท่านนะครับเรื่องที่ศาลพิจารณาอยู่เนี่ยท่านเข้ามาพิจารณามันก็ขัดแย้งกันถูกไหมฮะแต่เรื่องที่ศาลไม่รับพิจารณาเพราะฟ้องคดีพ้นระยะเวลาในการฟ้องคดีมาผนึกกำลังกันนะครับอยากจะเรียนท่านว่า ประเทศใดมีองค์กรตรวจสอบ มีองค์กรในกระบวนการยุติธรรมทางปกครองเนี่ยต่างประเทศก็ถือว่าเป็นตัวชี้วัด เป็นเรื่องปกตินะผมศึกษาด้านนี้มา คือไม่มีประเทศใดในโลกที่รัฐบาลเนี่ยรักศาลปกครอง เพราะว่าเป็นศาลที่มาตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐบาลแต่ว่าในในมุมของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่าง ตัวชี้วัดการลงทุน พวกที่จะมาลงทุนก็อยากจะมีความเชื่อมั่นว่าเวลาเขามาลงทุนในประเทศหนึ่งประเทศใดแล้วเนี่ยเขาสามารถได้รับความเป็นธรรม ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยบางประเทศเขาไม่มั่นใจเขาก็เลยไปแก้ปัญหาโดยการให้ในสัญญามีข้อสัญญาว่าด้วยอนุญาโตตุลาการ ให้ไปชี้ขาดโดยอนุญาโตตุลาการซึ่งเป็น ผู้ที่เขาไว้วางใจนะเลี่ยงไม่มาฟ้องต่อศาลอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเป็นสัญญาณที่ไม่ดี องค์กรอิสระบางองค์กรเนี่ยท่านมีความเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญให้อำนาจท่านแล้วเมื่อท่าน วินิจฉัยหรือชี้อะไรแล้วเนี่ยโต้แย้งไม่ได้ ผู้ที่ใช้อำนาจแล้วโต้แย้งไม่ได้คืออำนาจทางตุลาการคือศาล เมื่อศาลพิพากษาคดีถึงที่สุดแล้วจบนะครับ ข้อที่จะมาขอทบทวนได้ก็เป็นข้อยกเว้นพิเศษจริงคือขอพิจารณาคดีใหม่ แต่เมื่อศาลพิพากษาคดีแล้วมันต้องจบไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญาคดีปกครองเอ่ยชื่อได้กรรมการปปชนะเมื่อท่านชี้มูลความผิดแล้วเนี่ย ท่านโต้แย้งว่าไม่อาจนำเอาคนข้าราชการที่ถูกลงโทษทางวินัยถูกไล่ออกเพราะการชี้มูลเนี่ยไปฟ้องคดีต่อศาล ปกครองได้นะฮะถึงขนาดมีการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็ผมเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่เป็นผลดีต่อประเทศนะครับพอผมมารับตำแหน่งผมก็ขอพบประธานกรรมการปปช ซึ่งท่านให้เกียรติให้พบไปพบผมก็ เสนอท่านว่า องค์กรเราสององค์กรเนี่ยเป็นองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจแต่ของท่านเนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องป้องกันปราบปรามการทุจริต ถ้าเป็นเรื่อง เดิมที่เคยปปปเคยทำประพฤติมิชอบเนี่ยคือเรื่องที่คนเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยแต่ไม่ใช่เรื่องทุจริตเนี่ยในมุมผมนะกรรมการปปชไม่ควรจะรับไว้พิจารณาถ้าชี้มูลความผิดทางอาญาเนี่ยไม่ใช่เรื่องศาลปกครองเพราะว่าเป็นคดีอาญา กฎหมายบอกว่าต้องไปอัยการสูงสุด คือศาลปกครองพิจารณาคดีของเจ้าหน้าที่ที่ถูกสั่งลงโทษทางวินัยอันเป็นผลมาจากการชี้มูลความผิดทางวินัยของปปช ส่วนใหญ่ผิดจริงศาลปกครองก็ยกฟ้องคนที่จริงๆถ้าถูกร้องเรียนว่า ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะมันเป็นข้อพิพาททางปกครองธรรมดาที่ควรจะมาฟ้องศาลปกครองนะครับส่วนนี้แล้วพอไปโดนมาตรการของปปชซึ่งออกแบบมาสำหรับใช้กับเรื่องทุจริตเนี่ยอย่างเงี้ยทำให้ข้าราชการจำนวนหนึ่งไม่รับความเป็นธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องสื่อสารกันระหว่างศาลปกครองกรรมการปปช พรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ย ท่านคงจะทราบดีนะในมุมของผมเนี่ยกฎหมายนี้เป็น สามารถเป็นอุปสรรคของการพัฒนาประเทศได้เพราะว่ามันยุ่งยากซับซ้อน ภาคราชการเองก็กลัวมากนะครับเพราะว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยทำผิดเนี่ยมีโทษทางอาญา แล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยก็มีปัญหา เราอยากจะให้เร่งเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมครับให้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยเร็ว แต่ว่ามาติดกฎหมายนี้ถ้าเจ้าหน้าที่สนองนโยบายของรัฐบาล อยากจะให้จัดซื้อจัดจ้างโดยเร็วเขาจะมีความเสี่ยงต่อความผิดกฎหมายก็จะต้องมีการสื่อสารนะครับเชิญวิทยากรของศาลปกครองกับวิทยากรของกรมบัญชีกลางมา มาอธิบายแล้วก็ตอบคำถามเลยนะฮะภาคปฏิบัติเนี่ยเขาอยากจะรู้เรื่องนี้ทำยังไงอะไรลักษณะเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับก็จะช่วยลดทอนปัญหาผมเชื่อในเรื่องของการป้องกันมากกว่าการแก้ไขแล้วก็อยากจะให้มีการวิเคราะห์เหตุแห่งการฟ้องคดี คือคดีที่มาฟ้องซ้ำๆเนี่ย มันมาจากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกฎหมายที่ล้าหลัง หรือบางทีกฎหมายไม่ได้มีปัญหาแต่เป็นเรื่องของระเบียบปฏิบัติของหน่วยงานเจ้าหน้าที่ที่ท่านไปถือปฏิบัติอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายเกินกฎหมายนะครับหน่วยงานกลางเนี่ยอย่างกรมบัญชีกลางสมัยก่อนนะจะมีปัญหาว่าค่าการเบิกค่าเช่าบ้านข้าราชการเนี่ยท่านจะบอกว่าไม่ได้ไว้ก่อนซึ่งบางทีพอข้าราชการมาฟ้องคดีใช่ไหมครับศาลก็จะบอกว่าเบิกได้ตรงนี้มันไม่ควรจะมีการกระทำผิดซ้ำเรื่องอะไรที่ศาลวินิจฉัยแล้วเนี่ยต้องยอมปฏิบัติตามให้ออกหนังสือเวียนแจ้งไปเลยว่าลักษณะอย่างนี้ศาลวินิจฉัยแล้วว่าเป็นอย่างนี้ทำได้ทำไม่ได้หน่วยงานอื่นๆก็เหมือนกันนะมีหน่วยงานที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของศาลปกครองเนี่ย <laughs> เราพยายามที่จะไปคุยกับหน่วยงานเหล่านี้นะครับกรมที่ดินก็ดีกรมทางหลวงก็ดีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ดีเนี่ยถูกฟ้องคดีศาลปกครองมากมายก็พยายามที่จะไปสื่อสารกับหน่วยงานเหล่านี้ว่าเรื่องอะไรที่ศาลปกครองวินิจฉัยไว้แล้วก็เป็นบรรทัดฐานแล้วเนี่ยเชิญชวนให้ท่านปฏิบัติตามเถอะถ้าท่านไม่ยอมเนี่ยเราเคยพยายามที่จะเสนอต่อรัฐบาล ให้รัฐบาลสั่งการนะครับว่าเรื่องอย่างนี้ท่านอย่าไปทำอีกเลยเพราะว่าทำไปแล้วมาฟ้องศาลปกครองศาลปกครองก็ตัดสินท่านแพ้ตลอดมาท่านจงปรับเปลี่ยน สื่อมวลชนมักจะใช้คำว่าเวลามีกรณีที่ราชการเนี่ยพิพาทกับเอกชนแล้วแพ้ข้อพิพาทเนี่ยแล้วจะต้องจ่ายเงินค่าเสียหายเนี่ยไปใช้คำว่าค่าโง่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นการชี้นำว่า ฝ่ายราชการฝ่ายรัฐแพ้ไม่ได้ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าท่านเข้าใจนะว่าในการทำงานของเอกชนหรือนักธุรกิจเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานเพื่อการกุศลเขาทำงานเพื่อทางธุรกิจเพื่อหวังกำไรหรือว่าประสบความสำเร็จ นั้นเวลางานใดที่ราชการไม่ทำเองไม่ใช้งบประมาณไม่ใช้คนของตัวเองเนี่ยไปจ้างเอกชนทำอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องทำสัญญากันเมื่อทำสัญญากันแล้วมันก็อาจจะมีการผิดสัญญากันหรือมีความเข้าใจในข้อสัญญาไม่ตรงกันเกิดข้อพิพาทมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับถ้ามีลักษณะเป็นสัญญาทางแพ่ง ก็ไปฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรม ถ้าเป็นสัญญาทางปกครองก็ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง แต่ว่าที่เป็นปัญหาคือมีการตั้งอนุญาโตตุลาการตามสัญญาว่าจะให้ชี้ขาดข้อพิพาท พอชี้ขาดแล้ว ฝ่ายที่ชนะเนี่ยก็พอใจฝ่ายที่แพ้เนี่ยไม่ยอมรับ ก็จะพยายามจะไปฟ้องศาลขอให้ศาลเพิกถอนคำชี้ขาดซึ่งมันมีพรบอนุญาโตตุลาการบอกว่าจะฟ้องศาลให้เพิกถอนคำชี้ขาดได้ต้องเข้ากรณีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับคำชี้ขาดแล้วไปฟ้องคดีให้ศาลพิจารณาคดีใหม่ไม่ใช่นะฮะ ศาลจะเพิกถอนคำชี้ขาดได้ก็ต่อเมื่อเข้าข่ายที่กฎหมายอนุญาโตตุลาการ หรือว่าฝ่ายชนะก็มาขอให้ศาลบังคับให้ ตรงนี้พอมันเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองซึ่งมีทุนทรัพย์สูงเป็นพันล้านหมื่นล้านและไปผ่านการชี้ขาดโดยอนุญาโตตุลาการมาเนี่ย ผมย้ำอีกทีอนุญาโตตุลาการคู่สัญญาเลือกมาเองเมื่อชี้ขาดให้ฝ่ายใดแพ้แล้วไม่ยอมโดยเฉพาะฝ่ายรัฐเนี่ยบางครั้งก็ไม่ยอมก็ไปฟ้องศาลพอศาลก็พิพากษาไปในกรอบของกฎหมาย ปัญหามีว่าพรบอนุญาโตตุลาการเนี่ยสมควรจะมาใช้กับสัญญาทางปกครอง ต่อไปหรือไม่หรือควรจะทบทวนนะครับถ้าในทางแพ่งเนี่ยเป็นที่ยอมรับในสากล แต่ว่าถ้าเอาอนุญาโตตุลาการมาใช้กับสัญญาทางปกครองโดยเฉพาะยิ่งสัญญาร่วมทุนสัญญาสัมปทานเนี่ยมันมีปัญหานะครับที่ที่ทำให้อาจจะต้องทบทวนในเชิงนิตินโยบายนะครับว่าควรจะต้องมีอย่างนี้ต่อไปหรือไม่มิฉะนั้นมันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้แล้วพอศาลไปมีคำพิพากษานะครับว่าคำขอให้เพิกถอนคำชี้ขาดเนี่ยนะฮะศาลเห็นควรเพิกถอนหรือว่าศาลเห็นควรไม่เพิกถอนเนี่ยสื่อมวลชนก็จะไปคำว่าค่าโง่ ซึ่งเหมือนกับว่าศาลเนี่ยเป็นคนก่อให้เกิดปัญหานั้นก็นำเอาศาลไปวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ถ้าผมคิดว่าเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วง